สวัสดีครับพบกันที่ช่อง Sport News TDED กันเช่นเคยในโลกข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าว Thomas Partey ปืนใหญ่พร้อมยื่นสัญญา มิเกลอาร์เตต้านายใหญ่ทีมอาร์เซนอลยอมเปิดปากเผยเป็นหนแรกแล้วว่าต้องการต่อสัญญาให้ Thomas Partey กองกลางทีมชาติกาหน้าที่สามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์นี้ ปาเต้มิดฟิลด์วัยสามสิบเอ็ด ปี ถูกลือกับแอตเลติโกมาดริดอดีตต้นสังกัดในลาลิก้าและสโมสรในซาอุซาอุดิอาระเบีย เนื่องจากเขาเหลือสัญญากับทีมปืนใหญ่จนจบซีซั่นนี้ และเท่าที่ผ่านมาสโมสรแห่งกรุงลอนดอนไม่ได้แสดงความชัดเจนให้เห็น อย่างไรก็ดีล่าสุดอาร์เตต้าเปิดปากเผยว่าพร้อมต่อสัญญากับปาเต้ซึ่งลงเล่นให้กับสโมสรนี้มาในถึงซีซั่น ห้าสิบ นัด และกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจอีกหน ใช่ความตั้งใจของผมชัดเจนและเราจะรอดูกันอาร์เตต้าระบุเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ถึงการต่อสัญญาให้กับดาวเตะแอฟริกัน Thomas Partey โชว์ฟอร์มได้คงเส้นคงวา มันเป็นซีซั่นที่ดีที่สุดของเขา เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและช่วยทีมได้เป็นอย่างดี เขาเป็นนักเตะคนสำคัญของเรา เอาละครับ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง Sport News ทีเด็ดของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ